ซั่วไก่บ้านเด้อครับนี่เด้อ ง่ายๆครับต้มเปื่อยๆนะครับต้มน้ำมะขามเด้อครับเนี่ย ต้มน้ำมะขามครับเอ่อที่ใส่แล้วครับ ต้มบักขามอย่างดีนะครับเด้อ น้ำมะขามซั่วไก่ครับซั่วไก่ มาเด้อมาซดนำกันเด้อครับเด้อ ก็มีหอมมีข้าวคั่วมีบักพริกมี ผงนัวเด้อครับเด้อนี่แค่นั้นนะครับ เอา ผงนัวครับอืม พริกครับบักพริก หัวหอมครับ เอาเอาพริกสิเอาพริกผงสิก็ถือว่าคักอยู่นี่ แหน่หน่อยลองชิมเบิ่งเด้อบัดนี้เอาผงนัวอีกหน่อยพอผงนัวพอพอ นัวจักช้อนหนึ่งก็ได้ มันหลายเนาะ มาเด้อครับเด้อมากินนำกันเด้อครับเด้อบาดนี้ ซั่วไก่บ้านครับ นี่แหละครับแซ่บๆเด้อครับเด้อ โอ้เต็ม เต็มกะละมังพุ่นครับเนี่ย มาเด้อครับมากินนำกันเด้อ ซีมมึงอยู่นั่นซีมมึงอยู่นั่น อืมซีมมึงอยู่ เป็นจั่งใดขาดหยังขาดเหลืออิหยังอืมแซ่บเนาะ
แซ่บ บ่ต้องเพิ่ม
มันขนาดเลย นี่ครับนี่แหละของแท้ครับ ซั่วไก่บ้าน ก็มีข้าวคั่วบักพริกแล้วก็ผงนัวแล้วก็หอมเด้อครับใส่แล้วก็อัน ต้มน้ำบักบักขามเด้อครับนี่ บักขามใส่เด้อครับต้ม มาแซ่บนำกันนะครับเด้อกดไลค์กดแชร์ให้เด้อครับเด้อ บ่าวภาสพาเลาะครับกดไลค์กดแชร์เด้อครับเด้อ คลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นครับสวัสดีครับ นี่ครับผมเด้อแซ่บคือผู้เช้านี่ครับสดเด้อครับเด้อมาซดนำกันเด้อ สวัสดีครับ